สวัสดีนักเรียนมสมนะจ๊ะวันนี้เรามาเรียนวิชาอาเซียนศึกษานะคะกับครูน็อตนะจ๊ะสัปดาห์น,นี้เรามาเรียนเรื่องของการขยายอิทธิพลของชาติตะวันตกในประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะว่าเป็นยังไงโดยจุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถอธิบายได้นะคะว่าการขยายอิทธิพลนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้กันเลยการขยายอิทธิพลของชาติตะวันตก การสำรวจเส้นทางการเดินเรือการขยายอิทธิพลของชาติตันตก 1. การสำรวจเส้นทางการเดินเรือสาเหตุของการสำรวจ 1. การมีวิทยาการที่ก้าวหน้าและสนใจต่อสิ่งแวดล้อมรอบตัวโดวยเฉพาะความรู้ทางภูมิศาสตร์และแผนที่ของปะตเลมีทําให้มนุษย์สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นชาตะวอนตกจึงหลังหล่งไหลสู่เอเชีย 2. แรงผลักดันทางการค้าเนื่องจากเส้นทางทางบกถูกควบคุมโดยพวกมุสลิตเตอร์ทำให้พ่อค้าต้องแสวงหาเส้นทางการค้าใหม่ทางตะวันอ,อก 3. แรงลักดันทางศาสนาในการเผยแพร่คริสต์ศาสนาสอิทธิพลของแนวคิดในยุคยฟืน้นฟูศิลปวิทยาการบทบาทของชาติตวันตกในการสำรวจเส้นทางการเดินเรือโปรตุเกสผู้นำส่นสำคัญคือเจ้าชายเฮนรีนาวิการาชได้จัดตั้งโรงเรียนนาวิการาชเพื่อเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินเรือสมุทรการใช้เครื่องมือและเทคนิคการสร้างเรือทําให้โปรตุเกสสามารถค้นพบเส้นทางการเดินเรือสู่ตะวันออก นักเดินเรือคนสำคัญของโปรตุเกส 1. นึบัตโรมิลไดเอสเป็นนักเดินเรือที่ได้ด้านเรือเรียบชายฝั่งทวีปแอฟริกาผ่านแหลมกูดโฮมได้สำเร็จในปีคริสตศักราชที่1 4 8 8 2. ัสดวาสโกดามาแล่นเรือตามเส้นทางการสำรวจของไดเอสจนถึงทวีปเอเชียและสามารถขึ้นฝั่งได้ที่เมืองกาลิกัสของอินเดียในปีคริสตศักราชที่1498โดยสามารถซื้อเครื่องเทศได้โดยตรงจากพ่อค้าชาวอินเดียทำให้โปรตุเกสมีไรายได้มหาศาล และนไปสู่การยึดเมืองกลัวในมหาสมุทรอินเดียเป็นฐานในการทําประโยชน์ทางการค้านักเดินเรือสำรวจของสเปนคนสําคัญนะครับ 1. นึ่งคิสโตเฟอร์โคลัมบัสชาวเมืองเจนัวประเทศอิตาลีผู้มีความเชื่อว่าโลกกลมได้รับการสนับสนุนจากกษัตริย์สเปนให้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อสำรวจเส้นทางมายัางเอเชียทําให้โคลัมบัสได้ค้นพบทวีปอเมริกาในปีคริสต์ศักราชที่1492ทําให้สเปน ได้เข้าครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้ซึ่งเต็มไปด้วยแร่เงินและทองคํา 2. เฟอร์ดินานด์เกเจลเลนชาวโปรตุเกสที่ทําการสำรวจในนามของสเปนได้แล่นเรือออกจากท่าเรือของสเปนไปนทางที่ตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกมุ่งหน้าไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกนับเป็นทางแรกที่มีการเดินเรือข้ามหาสมุทรแปซิฟิกมาอย่างทวีปเอเชียพิสูจน์ว่าอเมริกากับเอเชียอยู่คนละทวีปมนเจลเลนไม่สามารถนําเรือกับสเปนได้เพราะเขาถูกชาวพื้นเมืองฟิลิปปินส์ฆ่าตายแต่ลูกเรือ สามารถนาเรือกับสเปนได้สาเร็จในปีคริสตศักราชที่1,552จึงถือว่าเป็นการเดินเรือที่แล่นรอบโลกสําเร็จเป็นครั้งแรกและพิสูจน์ทฤษฎีโลกกลมสเปนโปรตุเกสและสนธิสัญญาทอด์เดซิยสการแข่งขันอํานาจของสเปนและโปรตุเกสในคริสรตศตวรรษที่15เกี่ยวกับการเดินเรือและการค้าทางทะเลนาไปสู่ความขัดแยงดังนั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาติที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเหมือนกันในปีคริสตศักราชที่1,494สันตปาปาอาเล็กซานเดอร์ที่6 ได้ให้สเปนโปรตุเกสทำสุนที่สัญญาชื่อทอร์เดซิอัสกำหนดเส้นสมมติแบ่งโลกออกเป็น2ส,ส่วนสเปนมีสิทธิสำรวจและยึดครองดินแดงทางด้านตะวันตกของเส้นเมริเดียนที่5 1ส่วนโปรตุเกสได้สิทธิด้านตะวันออกและนำไปสู่การสร้างจากกักรวรรดิใหม่ทางทะเลข,ของโปรตุเกสในเอเชียคริสต์ศตวรรษที่16พ่อค้าชาวดัดเป็นคนกลางในการซื้อขายเครื่องเทศกับดินแดนต่างในยุโรปแต่ต่อมาถูกกีดกันจากสเปนไม่ให้ใช้เมือง่าจึงต้องหาเส้นทางในการติดต่อซื้อเครื่องเทศโดยตรงกับหมู่เกาะอินเดีย กับหมู่เกาะอินเดียตะวันออกของโปรตุเกสปีคริสต์ศักราชที่1598กบองทัพเรือของฮอรันดาได้ตั้งสถานีการค้าในเกาะชวาและจัดตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอรันดาเพื่อควบคุมการค้าในหมู่เกาะเคอนเทศการสำรวจทางทะเลของอังกฤษอังกฤษได้ทำการสำรวจทางทะเลขยายอิทธิพลเข้ามาในตะวันออกในรัชสมัยของสมเด็จพระนังเจ้าอยู่หัวที่หนึ่งเมื่อทำสงครามเอาชนะกองทัพเรืออามาดาที่ยิ่งใหญ่ของสเปนได้สำ,สำเร็จในปีที่ศัก,กราชที่ฤษส่งอัทัพเรือดเนทางอ้อมแอังกูดโฮง มาอินเดียเป็นครั้งแรกและหลังปีคริสตศักราชที่1600งสืบมาอังกฤษทำสงครามชนะฮอลันดาและฝรั่งเศสและสามารถสลายอำนาจทางทะเลของโปรตุเกสดําเนินนโยบายขยายอิทธิพลในตะวันออกโดยยึดดินแดนต,ต่างๆเป็นเมืองขึ้นเช่นพมา่าอินเดียมาลายูเป็นต้นนักเรียนครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสำรวจเส้นทางเดินทะเลในประเทศมหาอำนาจตะวันตกไปแล้วเราอาจสรุปได้ว่าผลที่เกิดขึ้นจากการสำรวจทางทะเลมีดังต่อไปนี้ครับ1อารยธรรมยุโรปถูกเผยแพร่สู่ดินแดนต่างทั่วโลก 2. ยุโรปกลายเป็นชาติมหาอำนาจ 3. ศาสนาคริสตเผยแพร่สู่ดินแดนต่างๆและมีผู้คนนับถือเป็นจำนวนมาก 4. การเปลี่ยนแปลงระบบเศรษฐกิจและการค้าเรามาสรุปประเด็นที่ได้ศึกษากันในชั่วโมงนี้กันเลยนะครับการขยายอิทธิพลของชาติตะวันตกและการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ 1. สาเหตุของการสำรวจเส้นทางการเดินเรือ 2. บทบาทของชาติตะวันตกในการสำรวจเส้นทางการเดินเรือโปรุ่เกม สเปนคอลันดาอังกฤษ 3. ผลของการสำรวจเส้นาการเดินเรือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะหน้าที่15ข้อที่1หน้าที่16ข้อที่2และ3อย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะจ๊ะแล้วครั้งหน้าเราเจอกันใหม่นะคะในเรื่องของของบวนการชาตินิยมเพื่อเรียกร้องเอกราชในประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะบายบายนะคะ